ป้าปาเห่าป้าง คุณพ่อเก่งสุดยอด ป้าปาเห่าป้าง คุณพ่อเก่งสุดยอด 妈妈向小女儿安妮详细讲解了小宝宝是怎样来到这个世界的 คุณแม่อธิบายรายละเอียดให้แอนลูกสาวฟังว่าทารกเกิดมาได้อย่างไร 妈妈向小女儿安妮详细讲解了小宝宝是怎样来到这个世界的 คุณแม่อธิบายรายละเอียดให้แอนลูกสาวฟังว่าทารกเกิดมาได้อย่างไร 小安妮静默了一会儿，妈妈于是问她：“你明白了吗？”แอนน้อยเงียบไปครู่หนึ่ง คุณแม่จึงถามว่า ลูกเข้าใจหรือไม่ 小安妮静默了一会儿，妈妈于是问她：“你明白了吗？”แอนน้อยเงียบไปครู่หนึ่ง คุณแม่จึงถามว่า ลูกเข้าใจหรือไม่ 是的 เข้าใจค่ะ 是的 เข้าใจค่ะ。
还有什么问题吗？ลูกมีคำถามอื่นอีกไหม 还有什么问题吗？ลูกมีคำถามอื่นอีกไหม 是的，那我们的小猫咪呢？也是这样来的吗？แล้วลูกแมวของเราล่ะคะคุณแม่ เป็นวิธีเดียวกับที่ทารกเกิดหรือไม่ 是的，那我们的小猫咪呢？也是这样来的吗？แล้วลูกแมวของเราล่ะคะคุณแม่ เป็นวิธีเดียวกับที่ทารกเกิดหรือไม่ 对，跟小宝宝一样啊。ใช่แล้วจ้า เหมือนกับเด็กทารกเลย 对，跟小宝宝一样啊。ใช่แล้วจ้า เหมือนกับเด็กทารกเลย 哇，安妮兴奋地大叫：“我爸爸好棒，什么事都会做！”ว้าว แอนนี่ตะโกนอย่างตื่นเต้นดีใจ พ่อของฉันยอดเยี่ยมเลย เขาจะทำ ลูกแมวก็ได้ทุกอย่าง 哇，安妮兴奋地大叫：“我爸爸好棒，什么事都会做！”ว้าว แอนนี่ตะโกนอย่างตื่นเต้นดีใจ พ่อของฉันยอดเยี่ยมเลย เขาจะทำ ลูกแมวก็ได้ทุกอย่าง ถ้าท่านชอบ กรุณา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ